กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้ MUMMY CHANNEL อีมาเสนอเกมมาจองซอง บ่ได้เล่นนานละ กลับมาเล่นอีกก่อน ใส่ทุนที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน <laughs> ทุน ห้าพัน ของแอดจะเป็นแบบใดเนาะ ก็ห่างหายไปนานเติบแล้วหลายมื้อแล้ว ขยับเบ็ดไปที่ เอาที่ สามสิบหก ไปก่อนเนาะกับทุน ห้าพัน บาทของเรา ชึบ แอดมุน แอดมุนแบบเทอร์โบไปเลยเนาะ ตั้งแต่ทีแรกเลย เพราะว่าการหมุนเทอร์โบนี่แอดว่ามันเข้าหน้าลายดีกว่าหมุนไปแบบธรรมชาติของมันเนาะ ไปแบบเร็วๆกันเลย ชึบ นั่นไง มา ไปติ โอ้โห ดอกนี้สวยค่ะ อ่ะ ชึบ ชึบ สวย สวย โอ้โห สวย โอ้โห สวย โอ้โห ห่างหายไปนาน แกเกลือขนาดนี้เลยเหรอมาจอง ชึบ อือหือ ดอกนี้ ร้อยเจ็ดสิบแปด สวยงาม ต่อจ้ะ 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 ขอที ได้ไหม มาไหม โอ้โห scatter สองตัว นี่ มาแล้วหนึ่ง ชึบ โอ้โห ร้อยแปดสิบ ดอกนี้ ดอกนี้ แปดสิบเอ็ด อือหือ สองร้อยหกสิบแปด ไปต่อจ้ะ ชึบ โอ้ scatter เข้าทุกคน ได้มาที่สิบการหมุนฟรี เออเหอ เตรียมดีใจไว้รอเลยนะ ชึบ อือหือ ดอกแรก เอ้ย สวยงาม โอ้โห อ่ะ หมุนฟรีครั้งแรก สี่ร้อยแปดสิบสอง สุดยอดไปเลยจ้า ชึบ อือหือ ได้อยู่ มา อืม เจ็ดสิบสอง ไปต่อ ชึบ อือหือ วายสองตัวนี่ อืม ดอกนี้เกลี้ยงกระดานไปเลยค่ะทุกคน ได้มาที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก โอเค ชุบชุบชุบ มับ นั่นไง ชึบ โอ้ ดอกนี้สวย สามวาย โอ้โห เกลี้ยงกระดานไปเลยทีเดียวนะคะทุกคน โอ้ เป็นรางวัลก้อนโตมาเลย ได้มาที่ แปดร้อยยี่สิบ อื้อหือ สุดยอดไปเลยนะคะ ชึบ มา ดอกนี้ ชึบ โอ้โห ดอกนี้ อ้าว อืม อีกสักทีหน่อย โอ้โห นี่ไง อืม ได้มาที่ยี่สิบเอ็ดบาทนะคะ ดอกนี้ อ่ะ ดอกนี้ ชึบ อ่ะ สุดท้ายพี่ขอ โอ้โห ไม่ให้นะคะ สุดท้าย อ่ะ ได้มาที่พันเก้าเจ็ดสิบสองบาท โอ้โห ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะคะทุกคน เป็นหกพันสองร้อยอ่ะ ขยับ bet ขึ้นไปที่ ไล่ bet ไปที่สี่สิบนะคะทุกคน ไปต่อจ้า ชึบ อืม หมายสองตัว โอ้ย สวย อ่ะ อีกสิ มีอีกไหม โอ้โห ไม่เป็นไร ร้อยยี่สิบบาท ชึบ โอ้โห scatter สองตัวเกือบ เกือบ เกือบ มา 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 โอ้โห โอ้โห อ่ะ สองตัวอีกแล้ว ชึบ วายลง อือหือ อืม ยี่สิบนะคะ ดอกนี้ ชึบ ชึบ ไปต่อ ไปต่อ อือหือ สองตัว โอ้ ตัวแพงนิดนึง ได้มาที่แปดสิบ ชึบ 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 โอ้โห โอ้โห ไม่ อือหือ scatter สองตัวอีกแล้วนะคะทุกคน จะมีโชคดีไหม scatter จะช่วยเราอีกไหม ชึบ ชึบ อือหือ อืม ดอกนี้สิบสองบาทไม่เป็นไร โอ้โห ชึบ อือหือ ยี่สิบ สี่สิบสี่นะคะ รอบนี้ ชึบ ชึบ มา มา พี่ขอ โอ้โห ได้ ได้มาที่หกบาท โอ้ ชึบ อือหือ ดอกนี้สิบสอง มีต่อไหม ไม่มีแล้วนะคะ โอ้ ดอกนี้ยี่สิบ ต่อจ้ะ ต่อจ้ะ ต่อเรื่อยๆ เรื่อยๆจ้า โอ้โห โอ้โห มาไหม อือ scatter เข้าอีกแล้วนะคะทุกคน สุดยอด สิบการหมุนฟรีไปกันจ้า ชึบ อือหือ ดอกนี้สวย ยี่สิบสี่วายสองตัว โอ้โห เกี้ยงเผา เกี้ยงเผา อือหือ อีกดอกสิ โอ้โห มีอีกไหม โอ้ย สามร้อยสี่สิบสี่ อะ โอเค ชึบ มา แปดบาทไม่เป็นไรต่ออีก โอ้โห ไม่ต่อนะคะ ชึบ ลง โอ้โห มา มีอีกไหม ห้าสิบหกบาท โอเค เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ชึบ โอ้ ดอกนี้ โอ้ my god อือหือ ที่สุดยอดไปเลยนะคะ ดอกนี้มาจอง เจ็ดสิบสองบาท โอ้ย ไม่ใช่ดิ แปดร้อยห้าสิบหก รางวัลก้อนโต โอ้โห ดอกนี้เน้นๆนะคะ เกือบ หนึ่งพัน บาท ชึบ เก้าสิบหก บวกที่ ชึบ ลงมาอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท ดอกนี้ อีกตั้งสี่การหมุนฟรีแน่ทุกคน มาอีกแล้ว ชึบ อืม ดอกนี้สวย พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ทุกคน รางวัลก้อนโต โอ้ย พันสองหกสิบสี่ นะคะ รวมกัน โอ้ my god สุดยอดไปเลยพี่มาจอง อือหือ การหมุนฟรียังไม่หมดนะคะทุกคน ชุบ เอามา มา มับ เอาไม่เป็นไร สามร้อยหกสิบแปด บาทหมุนฟรีเหลืออีกหนึ่งครั้ง มา วายสองตัวชึบ ว้าว ว้าว เจ็ดร้อยสามสิบหก เป็นก้อนโตที่ แปดร้อยสิบหก บาทไปเลยนะคะทุกคน เหลือการหมุนฟรีอยู่หนึ่งครั้ง แตกให้เขาว่าครั้งนี้ อือหือ เน้นเน้น อือหือ ไม่เน้นเท่าไหร่ไม่เป็นไร ยี่สิบแปด บาทนะทุกคน ว้าว เงินรางวัลทั้งหมด สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท อ่ะ ไปต่อสิจ้า ขยับเบ็ดขึ้นไปที่ แปดสิบ กันเลยทีเดียว ไปต่อ แอดขอไปต่อ ชึบ ชึบ ขอต่อจ้า อือหือ ดอกนี้ โอ้ สองร้อยแปด เอ้ย สี่สิบแปด อ่ะ สวย เจ็ดสิบสอง ว้าว สามร้อยหกสิบ โอเค ไปต่อจ้ะ ไปต่อ ชึบ โอ้โห มาจองยังสวย มาจองยังสวย ดอกนี้ หกสิบ อือหือ ชึบ ลง โอ้ ตุ้มไปแล้ว สี่ร้อยสี่สิบแปด ชึบ มา อืม ดอกสวยๆ ร้อยเก้าสิบสอง อ่ะ สักไว้เธอสองตัวไหมเป็นไร ชึบ โอ้ my god ร้อยหกสิบ อือหือ ร้อยแปดสิบ ชึบ ดอกนี้ ยี่สิบสี่ อ่ะ ทุกคน ดอกนี้ ร้อยหกสิบ ร้อยยี่สิบ ว้าว หวาย โอ้โห ตูมหมดนะ เอ้า ดอกนี้ รางวัลก้อนโตเป็น super mega ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท โอ้ แน่นอนละแอดกะหยุด หยุดไว้ซ้ำนี้แน่นอน หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะคะทุกคน ทุน ห้าพัน บาท โอ้โห อาคันไพ่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า